วันนี้พวกเราก็เตรียมเดินทางต่ออีกค่ะ นี่คือสัมภาระทั้งหมดของพวกเรานะคะ วันนี้เราจะเดินทางจากประเทศเยอรมนีไปที่ประเทศออสเตรียค่ะ วันนี้เดินทางแล้วค่ะ เก็บข้าวของลงมาแล้วนะคะ ขอบคุณที่พักพิงของพวกเราที่อยู่เยอรมนีสองคืนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พาหนะที่จะไปส่งวันนี้ พี่เบนซ์นะคะ พี่เบนซ์ผู้น่ารักไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่สัมภาระมาถึงละสถานีรถไฟโคบเลนซ์ตอนนี้พวกเรายืนรอรถไฟมาค่ะ อยู่ที่สถานีรถไฟโคบเลนซ์ประเทศเยอรมนีนะคะ รถไฟของพวกเราขบวนเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีนะคะ ไอ ซี อี ยี่สิบเจ็ด ไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะวันนี้เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวนานนะคะ ด้วยรถไฟค่ะ แต่เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ไอ ซี อี หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ จากเมืองโคบเลนซ์ประเทศเยอรมนี ไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ เดี๋ยวรอติดตามพวกเราไปนะคะ ไปชมว่า รถไฟความเร็วสูงที่ประเทศเยอรมนี แล้วก็ที่เขาวิ่งเป็นขบวนยาวหรือทางสายยาวไปที่ต่างประเทศนี่นะคะที่เขาวิ่งกันในยุโรปเนี่ยเป็นยังไง ตามพวกเราไปเลยค่ะ นี่คือป้ายบอกรายละเอียดนะคะ ว่าขบวนรถไฟที่เท่าไหร่จะมาเวลาเท่าไหร่ไปที่ไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ ทุกสถานีเขาก็จะมีแบบนี้นะคะ รถไฟขบวนนี้นะคะ ไม่ใช่ขบวนที่พวกเราจะไปค่ะ แต่ขบวนนี้จะต่อไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะค่ะ แล้วมีร้านอาหารด้วยนะคะ ในรถไฟ อยากดื่มอยากรับประทานอะไรก็มีให้เลือกสรรได้นะคะ ตอนนี้พวกเรารอรถไฟนะคะ ที่สถานีรถไฟโคบเลนส์ค่ะขบวนของพวกเรานะคะกำลังจะมาเที่ยวเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีนะคะ จากสถานีรถไฟโคบเลนส์ประเทศเยอรมนีไปที่สถานีรถไฟกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ไอ ซี อี ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่ค่ะ ขบวนรถไฟที่พวกเราจะไปมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้พวกเราขึ้นมาในรถไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ สัมภาระของพวกเรา เดี๋ยวจะเอาเข้าไปเก็บค่ะ ตอนนี้พวกเรานั่งอยู่ในรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เบาะที่พวกเรานั่ง ก็จะประมาณนี้ การเดินทางด้วยรถไฟที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดค่ะ มีทั้งการเดินทางระยะสั้นระยะยาว ระหว่างเมืองระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างตอนนี้ที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ยเป็นรถไฟระหว่างเมืองระหว่างประเทศด้วยนะคะ เป็นรถไฟความเร็วสูง หรือ เขามีชื่อว่า ไอ ซี อี ค่ะ เนี่ยเขาจะวิ่งระหว่างเมืองวิ่งทางไกลนะคะ แล้วก็วิ่งระหว่างประเทศด้วย เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเดินทางระยะยาวนะคะ หลายชั่วโมงอย่างเงี้ย บางคนก็เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มมาด้วย มาทานในรถไฟนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมอาหารไม่ได้เตรียมเครื่องดื่มมา เขาก็มีขายนะคะ ในรถไฟเขามีร้านอาหารด้วย มีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะ มีทุกประเภท เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชากาแฟ soft drink อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่น อของพวกเราเนี่ยตอนเนี้ยที่ซื้อมาแล้วก็เป็นชาร้อนนะคะ มีขนมปังแล้วก็มี แรปนะคะ คล้ายๆเคบับอะค่ะ Italian style นะคะ นี่คือพวกเราไปซื้อมาจากร้านอาหารที่อยู่ในรถไฟนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลองทานดูลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ซุปก็มีนะคะ นี่ค่ะ ก็มีให้เลือกรับประทานได้ นี่ค่ะ ทานซุป แต่วัสดุที่ใช้นะคะทำจาก มีพลาสติกบ้าง มีกระดาษบ้างนะคะ ทางนั้นทานซุปค่ะ โอเค Guten Appetit นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ หลังจากที่พวกเราขึ้นรถที่สถานีรถไฟเมืองโคบเลนซ์ประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ สถานีต่อไปค่ะที่รถไฟจะหยุดให้ผู้โดยสารขึ้นและลงจากรถไฟก็คือสถานีไมนซ์ประเทศเยอรมนีค่ะ ต่อจากนั้นก็จะไปหยุดที่สถานีรถไฟสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ หลังจากนั้นก็มาหยุดที่สถานีรถไฟกลางแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ หรือแฟรงก์เฟิร์ตฮอปบานโฮฟนะคะ อันนี้สถานีรถไฟฮาเนาค่ะ ตอนนี้รถไฟจะเข้าไปจอดที่สถานีรถไฟเมืองเวิร์สบวก ประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ เมืองนี้สวยค่ะ ตอนนี้รถไฟจอดที่สถานีเมืองเวิร์สบวก ประเทศเยอรมนีนะคะ ผู้โดยสารก็ลงก็มีขึ้นมาใหม่ก็มีค่ะ
Liebe Gäste, wir erreichen jetzt Nürnberg Hauptbahnhof. Steigen Sie hier Bitte in Fahrtrichtung links aus. Dear guests, we arrive now in Nürnberg.
สถานีรถไฟ นูเรนแบร์ก ยังอยู่ประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้รถไฟมาถึงสถานีเมืองพาสเซานะคะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของประเทศเยอรมนีค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นชายแดนประเทศออสเตรียนะคะ หลังจากที่เราข้ามชายแดนระหว่างประเทศมาแล้วนะคะ สถานีแรกค่ะที่พวกเรามาถึงประเทศออสเตรีย ก็คือสถานีของเมืองลินซ์ค่ะ
ตอนนี้พวกเรามาถึงกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้วยรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ มาถึงแล้วเรียบร้อย ขนสัมภาระลงมาค่ะ สวัสดีกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ พวกเรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหาทางหาวิธีว่าจะไป ที่โรงแรมได้ยังไงนะคะ นี่ค่ะ สัมภาระครบ กระเป๋าทั้งหมดสี่ใบนะคะ มีเป้ที่หลังอีกคนละหนึ่งใบ ค่ะ เดี๋ยวเราหาทางออกนะคะ แล้วก็จะไปที่โรงแรมที่พักของพวกเราในกรุงเวียนนาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าสถานีรถไฟ ของกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ กำลังว่าจะไปโรงแรมไปกันยังไง นี่ค่ะ มีแท็กซี่จอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย ดูนะคะว่าค่าแท็กซี่จากสถานีรถไฟตรงเนี้ย ไปที่โรงแรมฮิลตันที่พวกเราจองไว้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวรู้กันค่ะ
นั่งแท็กซี่จากสถานีรถไฟเวียนนาประเทศออสเตรีย ไปถึงโรงแรมฮิลตัน เวียนนาดานูบวอเตอร์ฟรอนต์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และค่าแท็กซี่ ยี่สิบ ยูโรนะคะ